สวัสดีครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย
มาดูแตงป่าใหญ่ครับ นั่นก็คือพ่อใหญ่ตุ้มเล่าหวานครับ ป่าแตงที่ต้นใหญ่ พ่อใหญ่ตุ้มเล่าหวานครับผม งั้นเราจะไปให้พ่อใหญ่ตุ้มอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าป่าใหญ่ เขาทำยังไงไปกันครับ
มันเกิดก็จริงอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่สมบูรณ์เขาไม่เอาแล้ว
อ่า
มันต้องทิ้ง
อืม
เราจะเก็บแค่ข้างบนไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะขึ้นไปจนนู่นแหละขึ้นไปเรื่อยๆแหละจน
ใช่ ครับผม
หมดขึ้นไปถึงนู่นเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่อากาศด้วย
อ๋อ
เห็นไหม แต่ตอนเรา
ยังไงอีก คือป่าเล็กครับผม นู่นแหละครับปลูกยาวไปถึงนู่นแหละ ไปถึงนู่นเลยครับ เยอะครับพันยอดก็เสร็จแล้วครับวันนี้ ครึ่งวัน อืม กำลังเป็นดอกพรุ่งนี้ก็ได้เก็บแล้วครับ ลูกพอดีเก็บแล้ว <coughs> เนี่ย เก็บแต่รุ่นนี้แหละครับใหญ่กว่านี้ก็ไม่เอาสวยๆเลย ดอกสวยครับ กำลังสวยๆ เต็มๆครับนี่แหละป่าเล็ก อ้าวเดี๋ยวไปให้พ่อใหญ่ตุ้ม อธิบายให้ฟังครับผม ไปกันครับ อ้าวมาดูป่าเล็กกันนะครับผมให้พ่อใหญ่ตุ้มเล่าหวานอธิบาย ให้ฟังว่าเป็นยังไง อ้าวว่ามา เขาทำกันยังไงขั้นตอนขนาดนี้แล้วเขาทำยังไง ต่อไป
ก็เอาง่ายๆนะ
ครับผม
ส่วนมากอะบ้านเรามันไม่มีหรอกปลูกในกระถางเนี่ย
ครับ
เห็นไหมแต่อยู่ที่นี่ดูดิเขาไม่ต้องไปปลูกลงดินนะครับ
ครับ ครับผม
เขาปลูกใส่กระถางเอา
ครับ
แต่ดินของเขาจะดีเพราะว่าปุ๋ยเขาใช้ปุ๋ยเยอะ
ครับผมพูดดังๆ
ตอนแรกอะ เราก็จะฉีดยาก่อนที่นี่เขาจะใช้ฉีดยาแล้วก็ต่อไปก็
ครับ ครับผม
พอนั่นปุ๊บเขาจะเอาถุงมาคลุม
ครับ
คลุมก่อนไม่ให้หญ้าขึ้น
ครับ
พอประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาจะ
ครับ
สั่งไอ้นี่เราไม่ได้ทำเองนะเบี้ยมันอ่ะ
ครับ ครับ
ที่ว่าไอ้นั่นอ่ะ สั่งเขาทำมาไอ้เพาะเมล็ดมันมา
ครับ
แล้วคราวนี้ พอเขาได้ที่ว่าเราจะได้มาปลูกแล้วเขาจะเอามาปลูก
ครับผม
ถึงเวลาก็มาปลูก
ครับ
ตอนนี้มันปลูกหลาย เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ได้แล้วนี่นะสองอาทิตย์แล้วเนี่ยกว่าจะ
ครับผม
ไอ้กว่าจะมันได้ขนาดเนี้ย
ครับ
พอเรามาปลูกปุ๊บ แล้วก็ถุงคลุมเหมือนเดิม
ครับ
เพราะว่าไอ อากาศมันหนาวเขาเลยต้องคลุมไว้ก่อน
ครับผม
พอได้ประมาณสักสี่ห้าวันเขาก็จะเปิด
อ๋อ อืม
เปิดคราวนี้ก็จะมาติดกิ๊บดูสิครับ มันจะมี
ไหนกิฟ
คล้องอยู่ตรงนี้เนี่ย
กิฟกิฟ
เห็นไหมครับเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ นี่นะกิฟ
ใช่ใช่แล้วก็
ก็พันยอดขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่มันต่อกับเชือก
อ๋อ
แล้วคราวนี้ ตอนมันมันมันยอดขึ้นมาเราก็ค่อยๆพันเนี่ย
ครับ
ตอนนี้วันนี้เราพันพันยอดไปแล้ว
อืม ครับ
เนี่ยเห็นไหมเราจะพันยอดไปแล้วพันไปเรื่อยๆพอเนี่ยถ้าเกิดอีกสามสี่วันยอดมันก็ยาวมาอีกเดี๋ยวเราก็พันต่อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะให้เราเก็บแล้ว
อ๋อ พรุ่งนี้ก็จะได้เก็บใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าลูกเริ่มโตแล้ว
อ๋อ ลูกเริ่มโต
โอเคนะครับ วันนี้อธิบาย การทำงานแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าผมจะติดตามผม
กดติดตาม
เดี๋ยวผมจะถ่ายอะไรเดี๋ยวคอยติดตามผมด้วยนะครับ
ผม สวัสดีครับ